ระบบ EPSS Tech ทำได้ตั้งแต่กั้นอยู่ใต้ดินเสาเข็มฐานรากนะครับทำขึ้นมาจนเป็นผนังหลังคาพื้นนั้นทำได้หมดทำแล้วแข็งแรงอย่างไร วันนี้มาดูครับการทำผนังกั้นดินแล้วก็เสาเข็มด้วย EPSS Tech หรือว่าโฟมของอาจารย์สำเริงฤทธิ์พิงค์ที่มาให้เราต่อยอดกัน ลองไปฟังเสียงวิศวกรสร้างบ้านกันดูครับว่าการใช้แผ่น EPSS นั้นเขามั่นใจแข็งแรงเชื่อมั่นเชื่อถือแล้วนำมาใช้ในการสร้างบ้านได้อย่างไรครับ
โฟมอ่ะทำได้ทุกอย่างตามคอนเซ็ปต์ของอาจารย์สำเริงใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เราก็ดัดแปลงนะครับ เราจะพบว่าปกติบ้านเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเจอ อยู่ประมาณสัก5-6 ปีไปแล้วดินก็เริ่มสไลด์ลงไป
ครับ
นะส่วนใหญ่ก็จะเจอว่ามันเป็นโพรงใช่ไหมครับ
ใช่เป็นโพรงนู้นแบบโพรงแบบนู้นนี่ขุดออกมาดินมันสไลด์ลง
เป็นโพรงนะครับอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็จะแก้โดยการเอาโฟมนะ adapt นะ
ครับ ครับ
apply เอาโฟมมาเป็นผนังกันดิน
ครับ
นะครับ โดยการเราจะ เสียบเหล็กเข้าไปก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็อีพ็อกซี่
ครับ
นะใส่เข้าไป
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาโฟมอัดเข้าไป นะครับนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะทำรอบบ้านเลยครับ
ครับ ครับ
ข้อดีของการใช้โฟมนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือมันเบาทำงานง่าย
ครับ
นะครับ อันที่สองเวลาแรงอัดด้านข้างนะครับมันก็จะทำให้
ครับ
เขาเรียกอะไรครับ แนวตรงมันจะได้ครับนะเพราะฉะนั้นการทรุดตัวเรามีเหล็กเสียบแล้วก็ไม่ทรุด
ครับ
นะอันนี้คือข้อดีของการใช้โฟมมาทำอิฐ แต่ถ้าเป็นวัสดุที่เป็นพวกอิฐพวก แผ่นทางเท้านะครับ หรือผนังที่เป็นคอนกรีตอ่ะส่วนใหญ่มันจะแตกร้าวที่ผิวนะครับ อันนี้คือข้อดีของโฟมนะครับผม
ครับ นะ
ครับคลิปดีๆจากช่างรู้คู่บ้านครับมีให้ดูเรื่อยๆครับผม
ครับผมนะครับนี่ก็เป็นเสียงจากวิศวกรสร้างบ้านด้วยศาสตร์และศิลป์นะครับที่มาใช้แผ่น EPS Foam ในการ ทำบ้านกันนะครับก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ลองดูกันเป็นแบบนี้นะครับและนี่ครับก็เราอยู่กันที่หน้างานนี่แหละครับผมก็อยู่ที่นี่นะครับแหมจริงต้องบอกว่าฟังเสียงเจ้าของบ้านสักนิดหนึ่งดีไหม นี่ครับพี่ขอบคุณครับพี่สัตพรเป็นไงแหม
อันนี้เป็น
เห็นทำให้เป็นไงพี่
ผมว่า เป็นเทคโนโลยีใหม่นะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง มันเบา
ครับ
มันง่าย
ครับ
มันเร็ว
ครับ
ข้างบ้านฝั่งนู้นผมใช้
ครับ
ซีเมนต์
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะทรุดเร็วกว่ากัน
<laughs>
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นซีเมนต์พื้นสำเร็จรูป
ครับ เสียบลงไป
เสียบลงไป
ครับ
ใช้เวลา2 วัน
ครับ
กว่าจะเสียบได้ อันนี้แค่ประมาณ2 เมตร ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ทั้งวันผมว่า
น่าจะได้เยอะกว่า <laughs> ครับ
ได้งานเยอะกว่า ไวกว่า แล้วผมว่าโฟมมันก็อยู่กับผมอีก ชั่วนาตาปี
ใช่เพราะโฟมมันไม่ย่อยสลายอยู่ได้นาน
นะครับ อันนี้เราต้องใช้ผลไม่ดีของมันให้มันเป็นประโยชน์ซะ
ครับ
ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สถาพรนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งจริงเริ่มต้นที่นี่นะครับพี่สถาพรจะทาสีบ้านทั้งหลังนะครับทั้งหมดนี้แหละครับแต่จากทาสีบ้านแล้วก็ได้คุณคณากรมาช่วยนั่นนะครับตอนนี้ก็ปรับพื้นนี่ครับข้างหน้าก็หรือพื้น
ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
เก็บโฟมด้วยครับ
ไม่ เข็มโฟมนู่นครับเข็มโฟมอยู่นี่ ทำไมถึงกล้าใช้เข็มโฟมอีกไหนๆก็คุยแล้วอ่ะ
ครับหลักการของการใช้เข็มโฟมนะครับคือตามหลักวิศวกรรมเนี่ย
ครับ นู่นเข็มโฟมอยู่นู่นครับ
นะครับตามหลักวิศวกรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมอธิบาย ด้วยโฟมเห็นไหมครับทำงานง่าย นี่นะครับ
คำว่าง่ายแล้วจะแข็งแรงไหม
นี่ครับหลักการง่ายๆนะครับ
ครับมาในร่มก็ได้ในร่มในร่มในร่ม
ร้อน
ผมจะได้ไม่ร้อนด้วยนี่เจ้าของบ้านก็อยู่ด้วยนะครับพี่สาพรก็อยู่นี่ด้วยครับ
ครับ เนี่ยครับ ปกติเสาเข็มเนี่ยนะครับตามหลักวิศวกรรมเนี่ย
ครับ
แรง friction ด้านข้างหรือว่าแรงเสียดทานด้านข้างเนี่ย
ครับ
จะประมาณ 60% ด้านแบริ่งหรือว่าด้านฐานเนี่ยจะรับอยู่
ครับ ครับ ครับ
40 เพราะฉะนั้นวิธีการหลักการของการใช้เข็มโฟมก็คือเราจะเอาเส้นรอบลูก
ครับ ครับ
ก็คือรับแรงทาง friction อย่างเดียวครับแบริ่งเราไม่ได้รับเราถือว่าอยู่ที่
ครับ ครับอันนี้เปรียบเทียบเหมือนกับเข็มสั้นหกเหลี่ยม
ใช่ครับก็คือเข็มสั้นปกติครับ
ครับ
แต่เราใช้โฟม
ครับ
แต่ข้อดีนะครับของตัวนี้ก็เนื่องจากว่าหน้าตัดมันค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็หน้าตัดยิ่งเยอะ
ครับ ครับ
ยิ่งงัดยิ่งเส้นรอบรูปเยอะ
ครับ
friction เยอะ
ครับ
แรงเสียดทานเยอะเพราะฉะนั้นก็จะรับหนักได้มากขึ้น
ครับ ครับ
หลักการง่ายๆครับเอาฟังกันง่ายๆเพราะฉะนั้นจากการคำนวณตัวนี้นะครับเข็มประมาณ60เซน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเส้นรอบรูปขนาด30 30ก็รับ load ได้ประมาณ
ครับ ครับ
320กิโลนะครับต่อต้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็
อันนี้คือคนทำแล้วเจ้าของบ้านครับพี่สาพรฟังแล้วเป็นไงพี่
คือ อันนี้ฟังอาจารย์มาตั้งแต่วิทยุนะฟังมา 2 ปี
ครับ
3 ปีพูดถึงเข็มโฟมนี้
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ต้องกระซิบดังๆว่าทุกบ้านในหมู่บ้านนี้
ครับ ครับ
ใช้เข็มหกเหลี่ยม 6 เมตร
ครับ ครับ
ที่นี่มันคือเป็นบึงเก่า
ครับ
ทำกี่บ้านกี่บ้านเข็ม6 เมตรก็ทรุดหมด
ครับ
เพราะว่า
สุดทุกหลัง
มันเป็นแหลมๆนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ทิ้ง
ครับ
เหยียดลงไปในดินทุกวันทุกวันทุกวัน
ฮะ ครับ
วันนี้เรามาสร้างทฤษฎีใหม่
ครับ
เดี๋ยวผมลุ้นกันเองว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง นะครับ
นะครับซึ่งวันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าที่นี่ยังไม่ได้ลองทำแต่ว่าพอลองทำแล้วนะครับผมว่ามันก็จะเป็นคือจริงๆวันนี้เอาว่าใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์นะครับว่าที่กำลังทำตรงนี้นะครับคือรื้อออกนะครับให้เห็นตัวนี่ครับคือเข็มหกเหลี่ยมนี่คือหลักฐานเข็มหกเหลี่ยมที่มันค้างอยู่
แต่ดู
ทุบแล้วครับทุบ
นะครับ
ที่มันทรุดไปแล้ว
ไปแล้ว
นนทีมงานที่รื้อถอนนะครับคือทรุดไปแล้วนะครับ
ทรุดไปแล้ว
ทรุดไปแล้วแล้วก็มันยุบลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะใช้เข็มโฟมแบบนี้แหละที่คุณกนากรใช้ซึ่งเราเตรียมเข็มโฟมไว้ด้านนู้นนะครับที่จะ ใช้งาน แล้วก็ จริงๆเดี๋ยวแหมเนี่ยคุยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองเดี๋ยวผมจะให้รถ
แมคโคร
แมคโครเล็กนะครับ
เหยียบแผ่นโฟม
กำลังจะขับยังกำลังจะขับอะไรมาเดี๋ยวเราจะให้แมคโครเล็กพี่
ไม่ใช่แจ็คต่อแล้ว
เนกพี่เนก พี่เนก
แจ็คต่อใช่ไหม
พี่เนก พี่เนกมาทางนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะให้แมคโครเล็กนะครับเหยียบโฟมนะครับ
เอาแผ่นโฟมให้เหยียบหน่อย
ลอง เอาแผ่นโฟมให้เหยียบหน่อยนะครับนี่แผ่นเล็กๆแค่นี้นะครับ
เอาไปลองตีนตะขาบเลยนะ
เอา ไปลองใต้ตีนตะขาบเลย นี่
ข้างครับข้างเดียว
ข้างเดียวข้างเดียวนะครับ
ถอยหน่อยหนุ่มนะถอยให้หน่อยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ปุ๊บนี่ครับ
เอา
พี่แดงออกมา <laughs> ไม่ต้องไปรับ <laughs> นะครับอ้าวขึ้นไปไปเลยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ ไปเลยพี่ตีนตะขาบปั๊บ ไป นี่จอดด้วยโอเค
อ่า
ไม่จอดด้วยเอาไปจนสุดเลยพี่ไปจนสุด
ตันนะ
ไปเลย
ตันนะล้อละตันแน่นอน
ครับ นี่ นะครับ
ไม่มีไปไหน ไม่มีไปไหน
นะครับ นี่แม้การยุบตัวมันจะลงไปประมาณสักครึ่งเซนโดยประมาณนะครับแต่ว่าถามว่าจะเห็นว่ามันมีการแตก เพราะว่าด้วยล้อตีนตะขาบมันจะมีแหลมอยู่มันมีคมนี่ดูนะครับนี่คือคมของมันของล้อตีนตะขาบนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยครับถ้าเป็น เห็นไหมครับว่าเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นไรแต่ตรงเนี้ยมันแตกเพราะว่าด้วยตัวเขาเรียกอะไรคมของตีนตะขาบมันจะเป็นตัวจิกแล้วก็ยุบลงไปประมาณแค่ครึ่งเซนประมาณเนี้ยครึ่งเซนได้นะครับอ่ะนี่ก็ พิสูจน์กันแบบบ้านๆนะครับให้ดูกันที่นี่นะครับสดๆร้อนๆนะครับก็ขอบคุณพี่สถาพรนะครับขอบคุณพี่สถาพรขอบคุณคุณอากรขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ ช่างแดง
ช่างแดงนะครับขอบคุณช่างแดงนะครับแล้วก็ขอบคุณภรรยาช่างแดงนะครับแล้วก็ขอบคุณ
พร้อมกับลูกในไส้
ไม่รู้ใครคนนี้นะครับทำปุ๊บนี่นะบอกแม่ขอพี่เนกหน่อยขอพี่เนกไปทำหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมไม่ได้ส่งแต่เสียงนะครับหน้าก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับมาทั้งตัวและหัวใจด้วยการทำงานที่นี่นะครับอ่ะเสียงดังแล้วนะครับเราก็ยุตินะครับให้ท่านเห็นว่านี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานที่นี่ครับ
ตันนะครับ อันนั้นไม่ต่ำกว่า2 ตันนะพี่
ข้างละตันนะ
คือรับยิ้มลอยเลย
นี่ก็คือส่วนหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ไหนๆก็ต่อเนื่องแล้วนะครับเราก็มาส่วนหลังบ้านนะครับส่วนหลังบ้านตรงนี้ก็เป็นการรื้อแล้วก็ปรับเช่นกันนะครับในส่วนของหลังบ้านส่วนนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็เตรียมตั้งนั่งร้านทาสีอยู่นะครับนี่ครับส่วนหลังบ้านที่พี่สถาพรบอกก็คือว่าทั้งหมดหลังบ้านตรงนี้เขาใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับเสียบลงไปนะครับ แต่นี่คือจุดหนึ่งพอเสียบลงไปเองครับว่าน้ำมันจะไหลเข้านี่ซึ่งจริงต้องบากแต่มันจะบากยากแล้วเพราะมันคือแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับที่จะวิ่งมา นี่เลยนะครับ นี่คือแผ่นพื้นสำเร็จรูปที่เสียบที่ต้องหลบเพราะอะไรครับหลบเพราะว่าข้างใต้มันคือ footing ถ้าเป็นโฟมเราก็สามารถตัดแล้วอ้อมไปได้นะครับแต่พอเป็นแผ่นพื้นไม่ได้มันต้องอ้อมแบบนี้ไปนี่นะครับเพราะเนี่ยดินตรงนี้ก็จะมีส่วนไหลลงไปได้นะครับนี่คือการเสียบแผ่นพื้นสำเร็จรูปไล่ลงไปจนถึงทั้งหมดนี้นะครับ ตลอดแนว เห็นไหมครับว่าเพราะฉะนั้นปูนที่เราทำเนี่ยมันก็จะมีโอกาสแคลกแบบนี้อันนี้คือน้ำก็จะไหลเข้าไปข้างในได้นะครับนี่คือส่วนที่พี่สาพรเขาทำไว้ รอบบ้านด้วยแผ่นพื้นสำเร็จรูปทั้งหมดนี้สามารถทำได้นะครับจะใช้แผ่น EPS Foam หรือจะใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปแบบนี้ก็สามารถที่จะทำงานแบบนี้ได้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ครับ สัญชัย ขนานช่างรู้คู่บ้านเรามาอยู่กันที่นี่ ในการทำงานต่างๆ นั้นเราสามารถใช้ ทฤษฎีความเป็นจริง การทำจริงทำจริงใช้จริงทดลองจริงนั้นก็จะตอบได้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการบ้านโฟมสีเมืองนนท์ช่างรู้คู่บ้านเรื่องเข็มโฟมนั้นก็ต้องขอบคุณสำหรับอาจารย์สำเนียงวิพิง ที่เป็นตัวสารตั้งต้นให้กับเราทุกคนนะครับในการที่ใช้เข็มโฟม ใช้แผ่น EPS โฟมในการทำบ้านทำผนังกั้นดินนะครับ ส่วนผมก็ทำหน้าที่ในการเอาไปใช้ที่นู่นใช้ที่นี่ แล้วก็ทำคลิปมาเผยแพร่กันนะครับ ส่วนทีมรับเหมาก็จะเป็นขอบคุณคุณคณากรนะครับที่ รับในงานต่างๆนะครับ ทั้งหมดนะครับ จริงๆเรามีผู้รับเหมาหลายทีมที่ทำได้ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ครับ 0917893563 025264073 นะครับกับทุกเรื่องราวของบ้าน แล้วก็การก่อสร้างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ แผ่นโฟมนะครับอยู่ที่นี่ที่เรามาใช้งานกันจริง ๆ นะครับ ก็ทุกเรื่องบ้าน สัญชัยนานมีคำตอบนะครับ ทุกคำถามมีคำตอบนะครับที่ช่างรู้คู่บ้าน 0917893563 025264073 ช่างรู้คู่บ้านบ้านโฟมสีเมืองนนท์อยู่บนถนนพิบูลสงคราม ปากซอยพิบูลสงคราม 9 นะครับในร้านสี Mrpaint เมืองนนท์ขอบคุณครับ